ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผมเจค Bon Ball นะฮะ มาต่อกันใน EP 2 กับเรือเลเวล25 ดอลลาร์ซื้อลำไหนดี เมื่อกี้ผ่านไปแล้วสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะ ผมเลือก Storm ไปแล้วนะฮะสำหรับใครชอบโดรนด้วยก็เลือก Enterprise ไป ใช้ได้เหมือนกันโหดเหมือนกันครับสำหรับเรือดอลลาร์ที่ผมแนะนำมีด้วยกัน 4 ลำ จริงๆ ผมอยากแนะนำทั้ง 4 ลำฮะ แต่ผมจะมาบอกว่าแต่ละลำเล่นยังไงละกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผมเลือก 4 ลำนี้จำเป็นต้องเลือกจริงๆ ผมจะเลือกลำไหน เพื่อนๆคิดว่าผมจะเลือกลำไหนฮะ ระหว่าง CGX 21 ราคา 70 ล้าน วิสากัปปนำราคา 55 ล้าน Raider ราคา 60 ล้าน แล้วก็ DDGX ราคา 67 ล้าน5แสน ต้องถามถึงวัตถุประสงค์ก่อนว่าชอบเล่นเรือที่เคลื่อนตัวได้เร็ว และโจมตีเร็ว หรือชอบเล่นเรือที่มีป้อมปืน 2 ป้อมนะฮะ หรือชอบเล่นเรือที่มีตอร์ปิโดเยอะๆนะครับ ต้องแยกดีๆนะ ต้องแยกดีๆ โอเค มาอันแรกก่อนเลยสำหรับลำที่ผมจะเลือกเล่นลำสุดท้ายในบรรดา 4 ลำนี้ก็คือเจ้า USS CGX 21 ทำไมพี่บอลให้ลำนี้เป็นลำสุดท้าย ลำนี้เป็นเรือ cruiser นะฮะ ก็ยังเป็นเรือ stealth อยู่ที่หายตัวได้ อาวุธที่ให้มามีปืน 2 กระบอกด้านหน้า ด้านหลัง missile แยก 4 burst แล้วก็ autogun 2 ป้อม AA 4 ป้อม โอเคทำไมพี่บอลถึงไม่เลือกลำนี้ไปเล่นเป็นอันดับแรก แล้วทำไมต้องเป็นลำดับสุดท้ายใน 4 ลำนี้ 1. Missile ของมัน 4 burst เนี่ยน่ารำคาญมากครับ ถ้าใครเคยเล่น missile 3 ช่องจะรู้ว่ามันกดแล้วมันน่ารำคาญมากนะมันทำให้เราเสีย เขาเรียกว่าเสียความสามารถในการยิง แต่ถ้าใครชอบสายสแปมก็ถือว่าดี เพราะว่าสแปมไป 2 ช่องหลอกศัตรูก่อน แล้วค่อยปล่อย missile 2 burst เข้าไป ปืนใหญ่ 2 กระบอกก็จริงฮะ แต่เวลาเคลื่อนตัวคุณต้องเคลื่อนตัวให้ดี เพราะว่า 1. เวลาคุณเคลื่อนตัวเนี่ย ป้อมปืนด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าเจอสิ่งใครกีดขวางนี่คือจบเลย และองศาที่ยิงไปหากันเนี่ย มันจะยิงไขว้กันฮะ ถ้านึกไม่ออกให้ดูหินก้อนนั้นนะฮะ เห็นไหมมันจะยิงไขว้กันอย่างนี้ หรือถ้ายิงใกล้ๆ อย่างยิง yamato ยิงเลยไป เห็นไหมฮะ มีดอกหนึ่งโดนตรงนี้ อีกดอกหนึ่งข้ามไปเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมความไขว้กันของมันเนี่ยทำให้ยิงยาก เวลายิงเลยต้องยิงแนวตั้ง แนวตั้งอย่างนี้เท่านั้น หรือว่าถอยหลังยิงอย่างนี้เท่านั้นมันถึงจะตรงนะฮะ ซึ่ง ถามว่าดีไหมเนี่ยมันต้องยิงอย่างเงี้ยถึงจะตรง แต่ถ้าสมมุติว่า ยิงอย่างนี้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นระยะใกล้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ระยะใกล้ปุ๊บ มันจะไขว้กันอย่างนี้ ซึ่งบางทีมันไม่ตรงนะฮะ มันมีข้อเสียอยู่ตรงกลางเรือมันเลยแหละ ซึ่งทำให้ผมปัด USS CGX 21 เนี่ยนะครับ ราคาแพงสุดในบรรดาเรือ stealth เรือ 4 ลำเนี่ยครับ ออกไปนะเพราะว่าAA มันน้อยด้วยครับ แล้วก็ autogun แค่ 2 ป้อม มันไม่สมเหตุสมผลยังไงไม่รู้ผมคิดว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้นะครับสำหรับอาวุธมัน จริงๆ missile มันน่าจะ 5 ช่องถ้าอย่างเงี้ยค่อยสมเหตุสมผลกับเรือลำนี้หน่อย อันดับ 4 คือ CGX 21 นะฮะ อันดับ 3 ผมให้เป็น USS DDGX นะครับ เป็นเรือที่ skin ลายเรือแม่งโคตรเท่เลยนะครับ skin เรือโคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่ อาวุธของมันเนี่ยโคตรน่ากลัวนะครับ missile 4 burst เป็น missile ที่เล่นง่ายมาก ผมเล่นเซตนี้นี่ก็คือชนะรัวๆเลยนะ แล้วก็ปืนใหญ่1นะครับ ปืนใหญ่อยู่ด้านหน้าตอร์ปิโด2 burst นะครับคือแค่นี้ก็สามารถต่อกรเป็น destroyer ที่เต็มตัวได้แล้ว แต่มันไม่มีปืนระเบิดนั่นเอง ข้อดีของมันคือมันมี autogun 2 ป้อมนะครับ AA 5 ป้อมทำให้ดูอันตรายอยู่ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์1ถามว่าอาวุธมันดีไหมมันดีไปถึงอันดับที่ 2 หรืออันดับที่ 1 ได้เลยครับ แต่ในใจผมอะลำนี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าความเร็วมันช้ามากครับ 24 น็อต ช้าไม่พอแต่มันไม่มีเครื่องยิงลูกระเบิดอะมันทำให้ผมรู้สึกว่า มือเท้ามันหายไปข้างหนึ่งอะฮะนะเหมือนนิ้ว 5 นิ้วมันหายไปนิ้วหนึ่งสำหรับ Destroyer เจ้านี่ก็เลยกลายเป็นอันดับ 3 ในใจผมนะฮะแต่ก่อนหยิบมาเล่นเยอะมากแต่ในนี้คือเป็นเป้าหมายของศัตรูอะคือเอาลงมานี่โดนยิงแน่ๆนะครับแต่อัตราการทำลายล้างของมันเรื่อง DPS DPM ผมว่ายังดีอยู่สำหรับใครชอบอาจจะให้ DDJ ไว้ที่ 2 นะฮะแต่ไม่ใช่สำหรับผมแค่นั้นเองลำต่อมาเป็น INS วิสากัปนำครับ ความเร็วช้ามาก 23 น็อตนะฮะแต่มีข้อดีอยู่ครับว่ามันมีปืนระเบิด แล้วมันเป็นตอพิเศษมากนะครับตอวาลุนัท ถานะอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยสำหรับเจ้านี่นี่ตอร์ปิโดความเร็วเท่ากับ พิสิก2เลยนะฮะแล้วก็ยิงออกไปเนี่ย damage 35,750 ซึ่งมันแรงมากจริงๆแล้วก็ reload แค่ 11 วิเป็นตอล็อกครับมันต้องมีของดีอยู่แล้วในตัวตอมันนะครับไม่งั้นคงไม่ล็อกมานะครับโอเคอาวุธที่ให้มาคือ missile 3 burst ผมโอเคมากเลย3 burst ก็พอแล้วนะฮะปืนใหญ่อยู่ด้านหน้าอย่างที่ทราบดีครับหน้าลำนี้มันเป็นหน้าสั้นนะฮะทำให้การหลบโจมตีนี่คือ the best เลยคือพระเจ้าเลยนะฮะแล้วก็ปืนใหญ่อยู่ด้านหน้าคู่อีกผมอย่างชอบพอปืนใหญ่อยู่หน้าคู่เวลายิงอะไรก็จะแม่นขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ตอร์ปิโดอยู่ข้างเรือซ้ายขวาเฮลิคอปเตอร์นะครับด้านหลังข้อดีของมันมี barrage นะฮะ barrage นี้ damage เนี่ยลูกละ4ลูกละ520นะฮะยิงออกไปไซโลตรงนี้นะครับลูกละ520ความเร็วของมันไม่ได้เร็วมาก292แต่ก็ทำให้พวกเครื่องบินศัตรูเนี่ยนะครับอันตรายได้เพราะว่ามันยิงออกไปทีเนี่ยมันยิงไปที3นัดนะฮะ2ป้อมก็ยิงไป6นัดยิงไปรอบละ 1,500 1,500 เครื่องบินไม่ flare หรือ bomber ไม่ flare ก็มีสิทธิ์แตกได้เลยนะฮะแล้วก็ AA 5 ป้อมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใส่ skin นี้แล้วแม่งโคตรเท่เลยครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะสำหรับเจ้า INS วิสากัปนำ D66 ของอินเดีย ดีจริงลำนี้ดีจริง ผมก็เล่นไม่เบื่อเลยลำนี้นะฮะลำสุดท้ายเป็นลำที่ 1 ของผมเลยในใจผมเลย RF Raider Project 23560 ตอนนี้ที่ผมให้มันที่ 1 เพราะว่ามันมีความเร็วที่สูงเลือดที่พอประมาณความเร็ว 28 น็อตนะครับเพื่อนๆคล่องตัว 12 คือเลี้ยวดีมากอ่ะแต่พิสัยเรดาร์นะครับน้อยกว่าลำอื่นก็คือ 9 กิโลโซน่า 2 กิโลครับมองได้ไกลโอเค ถ้าลองดูดีๆนะครับ เจ้านี่เนี่ย จะมี missile แยกปุ่มกดด้านหน้าเนี่ยนะครับ4 burst นะครับ ก็คือ burst ละ 2 ปุ่มกด เพื่อนๆลอง spam เป็น missile พวกอัตมาก้าพวก YJ21 ดูครับ โอ้โห ผมบอกเลยปั่นประสาทจัดเลยสำหรับอันนี้นะฮะ หรือว่าใช้ X51 ก็ได้ถ้าใครถนัดนะครับ ปืนใหญ่ เจ้านี่อยู่มีปืนใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งแหงนหน้าออกไปยิงเนี่ยก็โอเคไกลอยู่นะครับ ผมลองเล่นแล้ว นี่ครับลูกรักผมสมควรเป็น Destroyer ที่สุด คือมีปืนระเบิด 2 ป้อม ให้เปลี่ยนได้นะครับ มันต้องมีครบแบบนี้ถึงจะเรียกว่า Destroyer ของจริง นะครับ แล้วก็ Black Shark ออกด้านข้างอีกนะยิงออกไป 2 burst เหมือนกันเฮลิคอปเตอร์ 1 ลำ แล้วก็ข้อเสียของมันมีแค่ AA 3 ป้อมครับ แต่เชื่อเถอะ เจ้า Raider เนี่ย ถ้ามีอาวุธขนาดนี้ครับ ถ้าเป็นการเล่นแบบ stealth หายตัวจริงๆเนี่ย เจ้า Raider หาตัวจับยากจริงๆครับ ถ้าไม่โดนเรือบรรทุกเครื่องบินของมัน spot ซะก่อน นี่คือบรรดา 4 เรือที่ผมเลือกแล้วนะครับ ว่าลำไหนดีที่สุด ผมให้ Raider ลำที่ 1 นะ บอกเลยว่า Raider ลำที่ 1 วิสากับปนำลำที่ 2 แล้วก็ DDGX ลำที่ 3 แล้วก็ USS CGX ลำที่ 4 ถ้าสายเรือผิวน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินที่มี bomber หรือว่า Assault Carrier เนี่ย ผมให้ Storm ลำที่ 1 นะครับ Enterprise ลำที่ 2สำหรับวันนี้ก็แจ้งข้อมูลให้ชัดกันไปเลยเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าอะไรแบบไหนที่มันดีอยู่ณปัจจุบันสำหรับวันนี้ข้อมูลสาระ Bon Ball ก็จะมีประมาณเท่านี้ เป็นไงข้อสรุปของผมผมว่ามันไม่ได้แย่นะ ถ้าเกิดฟังมาถึงตอนนี้คนที่เล่นจะเล่นถึงเวล25เนี่ยจะได้มีguideline เล่นนะครับ ว่าจะเลือกอันไหนดีสำหรับในใจผมมีแค่ 2 ลำเท่านั้นที่อยู่อันดับแรกนะครับ ก็คือเจ้าวิสากัปนำกับ RF Raider RF Raider เนี่ยให้ที่ 1 เรื่องความเร็วเลย การจะฆ่าใครได้สักคนหนึ่งหรือว่าจะตามใครได้สักคนหนึ่งหรือจะจมเรือใครได้สักคนหนึ่งเนี่ยคุณต้องมีความเร็วเป็นลำดับต้นๆอาวุธนะครับเป็นลำดับต้นๆปืนเป็นลำดับต้นปืนระเบิดเป็นลำดับต้นตอร์ปิโด2 burst เป็นลำดับต้นแบบนี้นะฮะถึงจะโจมตีศัตรูได้นะแล้วก็เรือของผมเป็นเรือ stealth ด้วยสำหรับ Raider ลำนี้นะครับ ใครชอบลำนี้ก็ไปตามได้เลย ราคาไม่แพงมากครับสำหรับ Raider ราคา 60 ล้านดอลลาร์ เด็กใหม่จะได้มีกำลังใจเล่นนะ อยากเห็น Raider ในเกมเยอะๆ พวกเด็กเก่าๆ จะได้ตื่นเต้นกันนิดนึงนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ ข้อมูลครบถ้วนไม่ครบถ้วนประการใดต้องขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่ทุกคน โชคดี เจอปืนครับผม สวัสดีครับ